ได้เยอะมากๆ เลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ว้าว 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 ทุกคน มาดูเห็ดด้วยกัน สุดยอดเลยทุกคน เห็ดของเรารอบนี้ออกเยอะมากๆ เลยค่ะ ว้าว ตื่นเต้นจริงๆ ออกเยอะมาก ได้เวลาเก็บแล้วค่ะ ด้านนี้ก็จะออกเป็นแบบรอบที่ 4 แล้วนะคะ เนี่ย จะเริ่มทยอยออกเรื่อยๆ ค่ะทุกคน เห็ดออกดีมากๆ เลย ตื่นเช้าขึ้นมา เราก็ตื่นเต้นดีใจเนาะ แบบว่าผลผลิตของเราคือออกดีมากๆ เลยค่ะทุกคน เก็บเห็ดก่อนนะ เมื่อวานยังไม่ได้โตขนาดนี้เลยทุกคน ตื่นเช้ามาโตเยอะมากเลย รอบนี้ได้เยอะมากเลย อะไรจะขนาดนี้ มันแบบ คือมันเยอะจริงๆ นี่เลย ต๊ะเอ๋ เต็มกะละมังแล้วทุกคน งามๆ ทั้งนั้นเลยทุกคน เต็มกะละมังแล้ว ว้าว เก็บด้านนี้กันต่อ เห็ดงามๆ ทุกคน เราลืมให้ทุกคนดูเนาะ รอบนี้แบบล้นกะละมังเลยทุกคน คือมันเยอะมากเลยรอบเนี้ย เกินคาด เกินความคาดหมายจริงๆ เกินความคาดหมายของข้อยพี่น้องเอ้ย ดูดิ เก็บด้านนี้ต่อ ด้านนี้ดอกใหญ่มาก กำลังพอดีกิน ดูแม่ทุกคน นี่ออก แคะออกให้หมดเลยนะทุกคน เนี่ย คือทำความสะอาด ทำความสะอาดหน้าดินทุกคน หน้าก้อนเชื้อเห็ดเนี่ย เราทำความสะอาด เก็บเสร็จแล้วก็ต้องทำความสะอาด ทำความสะอาดให้หมดเลย ที่เราเก็บเห็ดไป เขาก็จะได้ออกรุ่นใหม่ คือเห็ดออกเยอะมาก เห็ดออกดีมากเลยทุกคน ทำความสะอาดให้หมดเลย อันนี้เขายังมีออกมาเรื่อยๆ นะทุกคน ก้อนเนี่ย ทำความสะอาดหมดแล้วทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำ รดน้ำเห็ด น้ำก็เป็นน้ำที่เรารองไว้ทุกคน น้ำสะอาด น้ำเรารองไว้ในถัง เสร็จแล้วก็จะปิด ปิดให้เรียบร้อย แค่นี้แหละทุกคน ล็อกไว้ จ้า เดินมานี่แป๊บนึง อะไร แม่พูดกับซอ แม่ไม่ได้พูดกับพ่อ แม่ไม่ได้พูดกับพ่อ แม่พูดกับซอ นี่แหละพี่น้อง ผลผลิตของเรา ได้เยอะมากเลย รอบนี้ล้นกะละมังเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตเห็ดเราไปเรื่อยๆ นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะลงก้อนเพิ่มอยู่นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ